ก็อยู่ที่ HADUBEE นะครับ HADUBEE อยู่ตรงไหน ข้างหลังหมอกนี่นะครับ เช้านี้มีหมอก แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเราจะเห็นตัวดอยหลวงชัดไหมครับ สวัสดีครับ เช้านี้เราก็อยู่ที่ HADUBEE นะครับ HADUBEE อยู่ตรงไหน ข้างหลังหมอกนี่นะครับ เช้านี้มีหมอก แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเราจะเห็นตัวดอยหลวงชัดไหมครับ แต่เช้านี้เนี่ยอากาศเย็นมาก แล้วก็ช่วงนี้เขาเรียกน้ำค้างลง มันก็เลยไม่มีลมด้วยก็เลยหนาวเป็นพิเศษ อากาศที่ออกมาก็เลยเป็นหมอกเป็นอะไรอย่างนี้ซะเยอะ อันนี้ก็นานๆจะได้เห็นแบบนี้ที เดี๋ยวเราพาไปขึ้นไปข้างบนแล้วก็ดูวิวรอบๆกันว่าที่นี่เป็นยังไง อ๋อ วันนี้ผมได้พาอ่านักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มาตั้งแคมป์อยู่ที่ Akipu การ์เด้นมาด้วยนะครับผม ก็จะเป็นวันนั้นเราได้คุยกันกับกลุ่ม แล้วก็ได้ร่างกฎระเบียบกันในเรื่องของการเข้ามาดูในสถานที่นี้นะครับ หนึ่งก็คือว่ามีการจัดการเรื่องการเข้าชมในเรื่องของเพื่อที่ว่าคุณลุงจะได้เป็นเอาเงินไปพัฒนาพื้นที่ตรงจุดนี้นะครับ ก็ในการสร้างห้องน้ำเอ่ยหรือว่าพัฒนาในเรื่องการปลูกดอกไม้อะไรต่างๆนะครับผม ก็อยู่ที่ สามสิบ บาทของคุณลุง แล้วก็เข้าส่วนกลางของชุมชนในการดูแลจัดการไฟป่า แล้วก็ดูแลป่าอะไรอย่างนี้นะครับ อีก สิบ บาท แล้วก็อีก ยี่สิบ บาทสำหรับค่ามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ที่จะเป็นรถรับส่งเข้ามานะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยที่จอดรถก็ไม่ค่อยมี บวกกับว่าถนนหนทางแคบกลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้น ถ้าใครมาที่นี่อ่าเขาเรียกว่าอะไรเลาวูประตูเวียงแหงเนาะ ก็ติดต่อเข้ามาที่เพจเลาวูประตูเวียงแหงหรือว่า Akipu การ์เด้นได้นะครับ ซึ่งสองเพจนี้จะเป็นเพจหลักๆในการจัดการเขาเรียกว่าการท่องเที่ยวของชุมชนบ้านเลาวู แล้วก็จริงๆเรายังมีทีมอีก สองสาม คน แต่วันนี้น่าจะตื่นกันไม่ไหว แล้วก็พี่ๆเขาก็มีตีข้าวอยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราพาไปชมข้างบนแล้วก็คุยกับเพื่อนๆที่มาจากเชียงใหม่กันดีกว่าครับ ไปไปเลยเลยครับก็เห็นได้ว่าคุณลุงก็เห็นได้ว่าคุณลุงจะปลูกดอกไม้ไว้นะครับ ก็จะมีหลายตัวอยู่เช้าก็จ้าอย่างนี้ แต่มันก็ร่วงโรยไป อันนี้เป็นทุนส่วนตัวของลุง ก็เคยนั่งคุย แต่บอกว่าไม่ไม่มีตังค์ละ อยากทำห้องน้ำอยู่แต่มันไม่มีปัจจัยที่มาหนุนเสริมแก ต้องเฝ้ารอนิดนึง ตอนนี้ดอยหลวงกำลังอายอยู่ เป็นไงบ้างครับ อากาศดีไหมสบายไหม นอนสนุกไหม นอนตรงนี้นอนต่อได้ครับตรงนี้กอง คิดว่าที่นี่คือที่นอน โอ้ ข้างบนนี้ก็ไม่เห็นเนาะ เห็นไหม หน้านี่เลย นี่ก็มีปลูก ไฮเดรนเยียเพิ่มขึ้น โอ้ ฟอร์วิลหมดเลย โอเค อันนี้ลุงเจ้าของสวนนะครับที่นี่ ก็เป็นคนดูแลแล้วก็
ไทยเดียวมัน 什么过来？
ปลูกดอกไม้อะไรเงี้ยครับ ตามอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปก็ แกก็ไม่มีทุนหรือว่าอะไรอย่างนี้ในการพัฒนาพื้นที่ ก็ สามสิบ บาทของเราจะมาเป็นทุนจุนเจือให้กับการพัฒนาพื้นที่ของลุง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของห้องน้ำหรือว่าการจัดภูมิทัศน์ที่จะได้จัดทำขึ้นมา ลุงเขาบอกว่าปีหน้าจะทำให้สวยกว่านี้ ใช่ไหมครับลุง
อืม
<laughs> แล้วอาชี
เอาบัตรมาวิจารณ์ปีหน้า
ลุงอะทำอะไรอยู่ครับ
ปีนี้ผม ปีหน้านี่เดืออยู่นี่ให้ ออกใหม่ ปีนี้มันเจ้านำไป
อืม ครับ
ไหวมัน
ครับ อ๋อ ลุงบอกว่าจะให้ออกดอกหลายชุดอย่างนี้ด้วยนะครับ ได้ครับผม เดี๋ยวผมมาทุกวันอยู่แล้ว
大开眼的嘛呀，落了头来一叫了，我的话啊，一过一带一节，一些地铁子呀，那个我的白了，也许别的呀。他皮的呗，我叫我回来我呢，我理啊我，我们是多少我理我一来啊，
ครับ ครับ
没白吃，这两啊这边啊，也打开也别啊，这个的都是都一一带一节落实，我们个得带嘛。
ครับ อืม ก็คุณลุงบอก คุณลุงบอกมาว่าในเรื่องของถังขยะ หรือว่าขยะที่นี่ไม่มีจุดทิ้งขยะครับ ก็ขอความกรุณานำกลับไปด้วยอย่างเงี้ยครับ ว่าเพราะว่าที่นี่มันก็จะรกแล้วก็ไม่สวยที่นี่เนาะ สองก็คือในเรื่องของ อ่า ใครมาที่เนี่ยช่วยแจ้งคุณลุงหน่อย เผื่อบางทีของหายอะไรหายเงี้ย คุณลุงก็ต้องมารับผิดชอบเงี้ยครับ ว่าแล้วการพื้นเข้าพื้นที่มัน เอ๊ะ มันเป็นยังไงเงี้ยครับ คุณลุงก็ฝากมานิดนึงว่า เอ๊ะ ใครจะเข้ามาอะไรยังไงก็ขอให้ติดต่อผ่านเพจ หรือไม่ก็ติดต่อผ่านลุงก็ยังดีครับผม
我到是一个家那样。
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ ครับ เช้านี้ก็จะหมอกเต็มนะครับ แต่ก็จะไม่เห็นตัวดอยหลวงเท่าไหร่ เพราะว่า หมอกมันค่อนข้างเยอะจัดนะครับ ก็อย่างเงี้ยแหละครับ ถ้ามาที่นี่ก็ต้องอาศัยครับแล้วดวงเอานะครับ ใครดวงดีโชคดีก็จะเจอ ดอยหลวงสวยๆ แต่ว่าอย่างเมื่อเช้าก็จะเป็นอีกฟิลหนึ่งที่แบบสวยเหมือนกัน เป็นรูปทะเลหมอก แล้วก็มีพระอาทิตย์ขึ้นอย่างนี้เหมือนกัน มันก็มีความสวยที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่มันอยู่ที่ว่าเราต้องการมาที่นี่เพื่ออะไร แต่สำหรับผมแล้ว ผมมาที่นี่ทุกๆเช้าเพื่อที่ว่าผมจะมาเห็นหลายๆมุมของที่นี่ครับ ถ้าใครชอบหรือมาที่นี่อยากมาที่นี่เนี่ยต้อง เขาเรียกว่าเตรียมใจที่จะมันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราคิด แต่มันอาจจะได้มากกว่าที่เราคิดครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ขอให้ กด ไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ